กองนี้คือเนย AOP นะคะ AOP เนี่ยมันเป็นตัวย่อภาษาฝรั่งเศส คือถ้าเห็นว่ามีฉลาก AOP ติดอยู่ที่ในซองของเนยเนี่ย มันจะการันตีอยู่สองอย่าง คือ หนึ่ง แหล่งผลิต ทำไมต้องการันตีแหล่งผลิต เพราะว่าแหล่งผลิตที่ต่างกันเนี่ยจะทำให้เนยเนี่ยมันมีลักษณะ มีรส มีกลิ่น มีสีที่ต่างกันไป สำหรับ AOP เนย AOP ของฝรั่งเศสมันจะมีแหล่งผลิตอยู่สามแหล่งก็คือชาฮอมเปตู อีซิกนี แล้วก็เบรส อันนี้ขออภัยนะคะ ถ้าหนึ่งออกเสียงผิด ส่วนการันตีตัวที่สองก็คือการันตีมาตรฐานแล้วก็คุณภาพการผลิต คือเนยพวก AOP ทั้งหมดเลยเนี่ย จะผลิตแบบดั้งเดิม คือจะเป็นจะผลิตจากครีมที่เอาไปบ่มให้ได้ที่ก่อน แล้วค่อยมาปั่นแยกเนย และเนยกลุ่มนี้จะไม่มีการเติม รสเติมกลิ่นหรือเติมวัตถุเจือปนอาหารอื่นใดๆ ยกเว้นเกลือที่จะอยู่ในเนยเค็มนะคะ ที่หนึ่งมีอยู่ตอนนี้มีทั้งหมดอยู่สี่ก้อน สี่ยี่ห้อจากสองแหล่งผลิตนะคะ
มาดูที่เนยจาก Isigny เหมือนกัน สอง ยี่ห้อนะคะ เล Reflets de France แล้วก็ Isigny Sainte-Mère ของ Reflets de France นะคะ จะเห็นว่ามาอีกแล้วคำว่า Barrett ซึ่งเป็นการบอกว่ามันผลิต ด้วยวิธีดั้งเดิมจริงจังมาก ด้วยการผลิตในสเกลที่เล็กๆ แล้วก็ใช้เครื่องปั่นแยกที่แบบ original แบบดั้งเดิมของเขาอะนะคะ แล้วก็คำนี้ค่ะ extra fin ตัวนี้เป็นตัวบอกว่าครีมที่หรือน้ำนมที่จะเอามาผลิตเนยตัวนี้เนี่ย คือพุ่งมาจากฟาร์มเลย คือแบบรีดนมเสร็จปุ๊บ เข้าโรงงานผลิตเนยโดยที่ตัว น้ำนมหรือครีมนั้นนะไม่ได้ผ่านการ freeze เลย คือคือบางทีเวลาผลิตเนยเนี่ย บางโรงงานเขาจะ เก็บเนยจากหลายๆแหล่งที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆอะนะคะ แล้วเขาก็ อาจจะเอามา freeze รอผลิตครั้งหนึ่งคือ คือจะผลิตเนยได้ในแต่ละครั้งเขามันต้องใช้ปริมาณ น้ำนมหรือครีมที่มากพอสมควร เพราะนั้นบางบางโรงงานเขาก็จะมีการเก็บรวบรวมให้ได้ปริมาณที่เขาต้องการแล้วเอามาผลิตทีเดียว ในช่วงที่เวลาที่รอเขาก็จะมีการ freeze เอ่อตัวน้ำนมหรือตัวครีมก่อน ในขณะที่ตัวนี้นะคะ Isigny Sainte-Mère อันนี้เป็นเนยที่ มีขายเยอะนะคะในบ้านเราเป็น AOP ที่หนึ่งว่าราคาไม่ไม่สูงมาก ตอนนี้มีขายที่ เอ่อบิ๊กซีด้วย แล้วก็ได้ยินว่าที่แมคโครก็มีดูตรง เอ่อฉลากแล้วเนี่ยไม่มีบอกว่าผลิตแบบ barrel นะคะ แล้วก็ไม่ไม่ได้ระบุว่าเป็น extra fin ก็เลยทำให้ตัวเนยเนี่ยราคามันค่อนข้าง ถูกกว่าไอ้ตัว ตัวด้านหลังนี้ราคาต่างกันวิธีต่างกันรสชาติจะต่างกันไหมเรามาชิมกันค่ะ แกะห่อมาแล้วค่ะสำหรับ เอ่อเนยจาก Isigny ของ Reflets de France นะคะ ที่เห็นก็คือสีสีที่เหลือง เหลืองกว่าเนยฝรั่งเศสอื่นๆที่ชิมมาหลายๆตัวไปแล้วนะคะเพราะว่าจริง เนยจาก Isigny เนี่ยเขาจะมีลักษณะเด่นของเขาคือสีมันจะมีความเหลืองเพราะว่า มันมีสารอาหารพวกคาโรทีนอยด์ที่อยู่ในอยู่ในพืชที่สูงกว่าจากแหล่งอื่นสีเขาเลยจะเหลืองกว่านะคะแต่สีพวกนี้นี่ไม่ คือตัวสีเนี่ยไม่ได้มีผลต่อรส แต่ว่ามันจะมีคุณสมบัติอื่นที่ที่มันทำให้รส แตกต่างกันไปนะคะมาชิมกันดูซิว่าเนย ตัวเนี้ยจะมีรสชาติยังไงคือปกติผลิตแบบแบเรตเนี่ยเนยมันจะค่อนข้างนิ่มกว่า การผลิต แบบอุตสาหกรรมหรือแบบวิธีอื่นนะคะแต่ว่าเนยตัวนี้เนี่ย หนึ่งว่ามันมันมันยังไม่นิ่มมากเหมือนของเบลเวียนะคะยังมันยังมีความแบบว่ายังมีความแน่น คือเนยเนี่ยพอแตะเข้าปากปุ๊บมันจะมีรส เปรี้ยวนิดๆแล้วก็มีรสหวานหน่อยๆแล้วก็ตัวครีมเนี่ย ละลายในปากค่อนข้างเร็วแล้วก็กลิ่นความหอมของเนยเนี่ยมันยังฟุ้งอยู่ในปาก เป็นระยะเวลาเนี่ยกลืนเข้าไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยความหอมความ รสชาติของเนยเนี่ยยังติดอยู่ที่อยู่ยังติดอยู่ที่ปากอยู่เลยอร่อย กลิ่นที่ได้จากการดมเนี่ยไม่ค่อย ไม่ค่อยชัดมากนะคะแต่ว่าพอตัวเนยเนี่ยเข้าไปอยู่ในปากแล้วเนี่ยมันมีกลิ่นของเนยที่ชัดแล้วก็อร่อยค่ะ ทีนี้มาดู Isigny Sainte-Mère มั่งนะคะนะคะแกะห่อออกมาแล้วก็ประมาณนี้ ก็จะเห็นลักษณะที่เหมือนกันของเนยที่มาจาก Isigny ก็คือสีเขาจะเป็นสีเหลืองเข้มนะคะมาดูกลิ่นสินะคะว่าเป็นกลิ่นเนยหอมอ่อนๆนะคะต้องดมต้องดมใกล้นิดนึง กลิ่นอ่อนสีเข้มมาดูรสกันบ้างนะคะว่าเป็นยังไงเนื้อเนยนิ่ม นุ่มนะคะเนียน มาดูรสสิ มีความเปรี้ยวเหมือนกับของ Reflets de France นะคะแต่ว่ารสเนี่ย จะมีความต่างกันคือมันจะ รสมันจะนุ่ม เป็นโทนนุ่มนวลนะคะแล้วก็แบบ กลิ่นที่ฟุ้งอยู่ในปากมันอารมณ์เหมือนแบบ จะอธิบายอย่างนี้เหมือนเรากินถั่วแล้วมันมีกลิ่นถั่ว แบบอวนอวนอยู่ในปากของเราซึ่งต่างจาก Reflets de France ที่เขาจะแบบ กินแล้วแบบเหมือนแบบ รสของเนยแล้วกลิ่นมันระเบิดตึ้งออกมา ก็คนละแบบกัน อร่อยค่ะอร่อยคนละแบบทีนี้เอามาให้ดูของยี่ห้อเลยนะคะดูสี เป็นเนยมาจาก Isigny เหมือนกัน ผลิตด้วยมาตรฐาน ที่คล้ายกันแต่ว่ามีรายละเอียดในการ ผลิตต่างกันนิดหน่อยจะเห็นนะคะว่าสีเข้มเหมือนกันเลยโอเคมาสองตัวสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับการชิมเนยนะคะเป็นเนย AOP เหมือนกันแต่เป็นเนยที่มาจากชาฮองปวยตูนะคะ ขออภัยนะคะถ้าออกเสียงผิด Échiré เนี่ยราคาค่อนข้างแรงเธอมาในรูปลักษณ์เป็นแบบตะกร้าตะมุตะมิน่าเอ็นดูมากค่ะตัวเนยก็ ออกเป็นลักษณะเหมือนตะกร้าแบบนี้เลย อันนี้คือ Échiré นะคะ Échiré เนี่ยเขามีระบุไว้ที่หน้าซองว่าเป็น barrette ซึ่งก็พูดไปแล้วนะคะว่า barrette มันเป็นยังไง แต่ ของ Pamplie ตัวนี้ ตัวนี้เขาก็ระบุเหมือนกันว่าเป็นเนยที่ผลิตแบบ barrette แบบดั้งเดิมเหมือนกัน แต่หนึ่งก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าทำไม ราคาถึงต่างกันมากขนาดนี้ ของ Pamplie นี่มีบอกด้วยนะคะว่าเป็น Extra Fine ก็คือเป็นเนยที่ผลิตจากครีมหรือนมน้ำนมที่ไม่ผ่านการ freeze มาก่อนเลย ราคาต่างกันแบบนี้ก็ มาดูซิว่ามันมีรสชาติที่ต่างกันยังไง
เริ่มที่
Pamplie ก่อนนะคะ ลักษณะเนยเขา เอ่อให้เป็นแบบโร คือหนึ่งว่าแบบ ทำเป็นม้วนๆอย่างเงี้ยใช้งานดูง่ายกว่าแบบ ที่เป็นรูปทรงอื่น อันนี้ไม่ไม่รู้ว่าใครเห็นด้วยกับหนึ่งไหม เพราะว่ามัน เก็บง่ายทำ ตัดง่ายดูง่ายดายอะค่ะ ใช้งานง่าย อันนี้เห็นสีสีอ่อนกว่าเนยที่มาจาก Isigny นะคะ เป็นเหลืองอ่อน แต่ก็ อารมณ์เหลืองคล้ายๆกับเนยของเอลี่เอ็นเวียแล้วก็เนย President หรืออาจจะอ่อนกว่านิดนึง เดี๋ยวมาดูกลิ่นว่าเป็นยังไง กลิ่นหอมเนยค่อนข้างชัดเจนเลยอะค่ะ กลิ่นหอมค่ะ เดี๋ยวมาดูชิมดูซิ ตัดลงนี่เนยมีความเนียน แล้วก็มีความ นุ่ม เนื้อค่อนข้างแน่นนะคะ อันนี้คือเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็น สดๆร้อนๆเลย เนยมีรสเปรี้ยว คือสังเกตว่าเนยที่เป็นเนย จากครีมที่บ่มเนี่ยจะสังเกตว่ามันจะมีรสเปรี้ยวอยู่ในในเนย แต่เนยตัวนี้เนี่ยความเปรี้ยวของเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างชัดตั้งแต่ เอ่อ ครั้งแรกที่เราได้รสนั้นแล้วมันก็จะเปรี้ยวต่อจนจนสุดท้ายจนเนยมันละลายหายไปในปากก็ยัง คือถือว่าเป็นเนยที่มีรสเปรี้ยวที่ค่อนข้างเด่น แล้วก็ ความรู้สึกหลังจากที่กลืนเนยไปแล้วเนี่ยมันมีความนุ่มหอมแบบอวนๆเบาๆ คือโดยรวมแล้วอร่อยนึกว่าถ้าเป็นเอาไปกินกับขนมปัง น่าจะอร่อยมากเพราะว่าคือไอ้รสเปรี้ยวเนี่ยแหละมันจะเสริมให้ เอ่อรสชาติของขนมปังที่กินเข้าไปเนี่ยมันมีมิติมากขึ้นอันนี้ชอบเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนยยี่ห้อนี้เป็น AOP ที่ราคาค่อนข้างน่ารักนะคะ หนึ่งซื้อมาราคาไม่ถึงสองร้อยสำหรับสองร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็เป็นเนย barrel ด้วย แล้วก็เป็น extra firm คือเนยที่ผลิตจากนมสดครีมสดจริงๆที่ไม่ผ่านการการ freeze มาก่อนแล้วก็ เป็นเนยผลิต barrel ที่เนื้อเนียนแล้วก็ค่อนข้างแน่นคือถ้าเทียบ กับยี่ห้อเบลเวียจำกันได้ไหมคะที่ผลิตแบบ barrel อันนั้นคือเนื้อแบบว่า เออละลายในปากเร็วมากแต่ตัวนี้นี่คือมันจะค่อยๆละลายในปากค่อยๆแบบว่าปล่อยรสออกมาปล่อยกลิ่นออกมาหนึ่งว่าเป็นเนยที่อร่อยเลยอะค่ะมาปิดท้ายที่ Échiré นะคะเป็นเนยจากชาฮอนไปตูเหมือน Pamplie เลยเธอเป็นเนยตะกร้าค่ะเรามีเนยสบู่แล้วก็มีเนยตะกร้า Échiré เนี่ย เป็นเนยที่ผลิตแบบ barrel เหมือนกันแต่ไม่ไม่เห็นระบุว่าเป็น extra firm หรือเปล่านะคะ เขาขึ้นรูปแบบแบบตะกร้าคือจริงๆหนึ่งเห็นมีแบบที่มันไม่ได้เป็นตะกร้านะคะเป็นมีแบบเห็นเป็นบล็อกแต่ว่าอันนี้คือที่หาได้อันนี้หนึ่งซื้อที่วิลล่าราคาแรงมากอันนี้เกือบน่าจะเกือบสามร้อยได้มั้งสำหรับ สองร้อยห้าสิบกรัมเหมือนจะราคาสองร้อยแปดสิบห้าบาทอะไรประมาณนี้ค่ะถ้าหนึ่งจำไม่ผิดนะคะเดี๋ยวมาดูว่ามัน มันต่างจากเนย Pamplie ยังไงมีรสชาติสีสีก็ อ่อนคล้ายๆกับเอ่อเนยของ Pamplie นะคะมาจากแหล่งที่ใกล้เคียงกัน ไหนลองดูกลิ่นซิว่าเป็นยังไง โอ้กลิ่นหอมค่ะหอมมากถ้าเทียบกันแล้วรู้สึกว่าน่าจะหอมกว่าเอ่อ Pamplie เดี๋ยวมาดูรสซิว่าเป็นยังไงนะคะเป็นเนย barrel ที่เนื้อเนียนนุ่มแน่น แต่ดูค่อนข้าง เหมือนมันร่วนนิดนึงนะคะ หนึ่งว่ามันมีความคล้ายๆกันมากกับ Pamplie คือว่า มันมีความเปรี้ยวนิดๆกลิ่นและรสของมันจะ นุแบบนุ่มๆเบาๆอุ่นๆเขาเรียกอ้วนๆอยู่ในปากคือหนึ่งมีความรู้สึกว่ามันมีความเป็นนมมากกว่า Pamplie มาดูเทียบกัน สองตัวเลย สีใกล้เคียงกัน เพราะเนยมาจากแหล่งเดียวคือจริงๆเอาจริงๆหนูว่ามันไม่ได้ต่างกันมากนะคะ เพียงแต่ว่า Pamplie เนี่ยหนึ่งว่ารสเปรี้ยวมันเด่นกว่าความหอมความอะไรเนี่ย ก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ อืม แต่ในเรื่องของราคาหนึ่งบอกเลยว่า Pamplie กินขาดจริงๆเป็นเนย AOP ที่ราคาน่ารักมาก